หรือว่าเออชิวๆค่อยๆปรับๆไปได้นะคะนะครับมีท่าอื่นๆอีกไหมครับก็จะเป็นยกตอย่างส่วนมากก็จะเป็นนอนและแล้วก็เป็นนั่งอ๋ออ่าสมมุติว่าเราอ่าก็ไม่ได้ดีก็ไม่ได้ดีเราไม่ได้มีพื้นที่นอนเนาะจริงๆแล้วฤาษีแต่ละตนแต่ละจะมีท่าที่ทําให้อ่าเรียกว่าช่วยแก้ปวดเมื่อยได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยอ่า เลือดลมระบบไหลเวียนเลือดอะดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้เหมือนกล้ามเนื้อคลายตัวขึ้นเพราะว่าแต่ละท่าเนี่ยมีการกดลงไปบนกล้ามเนื้อแล้วก็ไล่ลงไปนจุดทีอ่ออกกายบริหารท่าฤศีจตตตนะคะครับอ,อันนี้นี่ส่วนใหญ่ท่าของฤสีจตตนนี้จะให้ ทำาเองใช่ไหมคือเราไปทําให้คนอื่นไม่น่าจะไม่ได้ค่ะเราต้องทําพร้อมอย่างมีมีครูฝึกคนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ให้ทําพร้อมกันเราไม่สามารถไปไปทาให้ได้ค่ะไม่ใช่เป็นการนวดเพราะทุกอย่างต้องเหมือนเท้าเอลอย่างเงี้ยบางอย่างต้องมือวาดไปที่ข้างหลังเราต้องกดข้างหลังเองค่ะต้องใช้ตัวเองทั้งนั้นแล้วอย่างที่เราไปนวดกันมาที่เขาเปนวดมาอ่าแบบแผนไทยอ่ะหรือสีดาตัวนั้นเขาดให้เรานี่มันใช่หรือเปล่า อ๋อเขาอาจจะถ้าแผนไทยมันจะมีสองสายของแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่ธรรมศาสตร์จะเป็นสายราชสำนักจะไม่มีใช้สอกอย่างทั่วไปที่เราไปร้านทั่วไปใช่มีใช้สอกใช้ดาบและเอี้ยวไปเอี้ยวมา<อ>แต่อันนี้<ช>ไม่ใช่ใช้จะเฉพาะแค่นิ้วโป้งสองข้างแล้วกดไปตามเส้นเลือดแล้วก็จะมีเส้นสัญญาณเพราะว่าหลักสูตร ของแพทย์เปนไทยประยุกต์จะลงพวกเส้นเลือดกาวิภาคสรีระด้วยค่ะอ,อแล้วก็เน้นทําปฏิบัติด้วยตัวเองใช่ค่ะ,คะแล้วในกรณีที่มีคนมาทําให้เรานั่นก็กกถือว่าใช,ใช่หรือเปล่าคะ<อ>ก็ถือหรือว่ายังไงเอ่ยอย่างอย่างเช่นมาทําให้เราอย่างเช่นวัดโพอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบิดของเราบ้างอยู่ที่ที่ที่พิธีกรถามก็บางคนอาจจะเกิดอาการยกได้ต้องต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าไม่ถนัดแล้วไปนวดไปนวดแบบดัดแขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่เคยมาก่อนก็มีบ้างที่ต้องกลับมาให้แพทย์แผนไทยไปยุกเนี่ยแก้อาการเพราะเกิดอาการยอกเพราะไม่เคยไปทํามาก่อนบางทีอาจจะบิดดัดค่อนข้างจะแรงใช่ใช่ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกบางคนไอ้ก๊อกก๊อกนี่แหละกลายเป็นย่อกข้างหลังแล้วไอก้มก็เจ็บอะไรก็เจ็บเพราะว่าเส้นอาจจะผิดไงผิดใช่ใช่ค่ะต้องระวังก็ต้องเริ่มต้นทำเองดีกว่าแล้วองนเ้ถือว่าอยากจะ ทำเองได้บ้างมีท่าให้เรารู้ให้เราฝึกเองนี่ต้องไปที่ไหนอะไรย่งเงี้ยคะก็วันเสาร์นี้ค่ะเวลา9โมงเสาร์ที่18 19เออ19 19วันพรุ่งนี้่นี้ค่ะุณโจีค่ะที่มูนิธิเพื่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ถนนพญาไทนะคะ9โมงถึงเที่ยงค่ะถ้าใครสะดวกจะไปนะคะก็จะมีอาจารย์9โมง19นาฬิกา ดูสิพิมพ์ผิดนะพรุ่งนี้ถึงเที่ยงคืนไม่ใช่พรุ่งนี้9โมงเช้าถึงเที่ยงใช่แต่ข้างบนนี่ขึ้นผิดนิดนึงนะคะ9โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะแล้วก็ให้มีวิทยากรไปจากเป็นอาจารย์2คนนะคะจากคณะแพทยศาสตร์สาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะแล้วก็ขอเน้นว่าให้ใส่เสื้อผ้ากางเกงที่สบายเสื้อที่ไม่อึดอัดและสามารถยื ทั้งแขนทั้งขาได้สะดวกค่ะแต่ว่าในการอบรมนี้ก็จะมีการสาธิตให้คนทำตามไปด้วยใช่ค่ะก็จะเขาครูฝึกวิทยากรก็จะเลือกท่าที่เหมาะสมกับผู้เข้าไปฟังค่ะว่าจะเอาท่าไหนมาได้บ้างจะเลือกท่าไหนได้บ้างที่เหมาะสมแล้วก็ดูกับสถานที่ที่จะเหมาะสม สำหรับการฝึกในครั้งนี้อะค่ะโดยส่วนมากการฝึกฤาษีตะตนจะต้องเป็นที่กว้างๆอย่างสนามที่ปูด้วยญ่าอะไรประมาณนี้ค่ะจะออกได้ง่ายกว่าค่ะอาคารมูลนิธิโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินี่ตั้งอยู่ตรงแถวไหนถนนอยุธยาตรงโรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็โรงพยาบาลสงใช่ค่ะโรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็มีมหาลัยมหิดลคณะเภสัชแล้วก็มีที่บ้านพักของทหารใช่ไหมคะแล้วก็ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นมูลนิธิ พื่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เส้นเส้นตรงศรีวิทยาใช่เส้นนั้นเลยนะคะเพราะฉะนนั้พอมีทั้งโรงพยาบาลใช่โรงพยาบาลศูน์ก็ลามาคอนเสิรยาบาลศูนย์ใช่นะคะซึ่งไปที่อาคารนิทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เชิญพระเกียรตินะคะก็พรุ่งนี้นะจ๊ะเริ่มแล้วนะคะก็ก่อน9ก้าโมงถึงเที่ยงนะคะบรรยายโดยอาจารย์ทั้งสองท่านมีอาจารย์เบรียมสิริซิโนพาร์คแล้วก็อาจารย์จักรพันพงศ์จักรพันพงศ์ค่ะจักรพันพงศ์นะคะธีระปณิธานนะคะนะคะก็ไป ไปกันได้เพราะว่าคือไปเนี่ยคือไม่ได้แค่ไปฟังคือทุกคนไปปฏิบัติด้วยแล้วก็จะได้เรียกว่าผ่อนคลายกลับมาด้วยแล้วก็ได้ท่ากลับมาที่จะมาจะแบบแต่ละวันด้วยก็ั้บกลงทะเ้ียนล่วงหน้าก่อนไหมครับไม่ต้องค่ะไปได้เลยค่ะสามารถไปลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยค่ะอ๋อคือถ้าไม่จำกัดจํานวนก็สามารถไปไปลงทะเบียนได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมบริการส่ง สังคมของส่งเสริมมาพึ่งอาจารย์เพิ่งไปออกเกี่ยวกับสมุนไพรใกล้ตัวามาเมื่อต้นเดือนค่ะเขาจะมีสลับกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆค่ะว่าเป็นช่วงไหนบ้างนะถ้วคราวหน้ามีเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรไทยนี้ ทางรายการขอเรยนเชิร์ล่วงหน้าเลยเพราะมันเข้ากับคอนเซ็ปต์รายการเรื่องของการการแพทย์โดยใช้สมุนไพรผสมผสานทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสาร์ที่แล้วก็เป็นสมุนไพรเบาหวานกับความดันโอ้ดีจังเลยอ่อใเลยรสนใจนะคะก็เบอร์นะคะที่ขึ้นหน้าจอค่ะ0261338205นะคะก็ ไปลงทะเบียนก่อนได้หรือว่าโทรไปจับจองก่อนก็ได้นะคะหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องอื่นลองถามโปรแกรมอื่นเกี่ยวกับสมุนไพรหรือโปรแกรมไหนๆก็จะมีเรื่อยๆอยู่แล้วใชมคทางมูลนิธินะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์กะตัญชลีนะคะขอบคุณมากค่ะบีค่ะแม่ถ้าพูดถึงสมุนไพรมาแล้วไงเราก็มีให้ครบใช่ช่วงหน้านะคะเบรกหน้าเราจะมีเรื่องของสมุนไพรที่ได้ทานกันแล้วเนี่ยยังช่วยลดน้ําหนักด้วยนะคะจะเป็นสมุนไพรอะไรนั้นติดตามในช่วงหน้าค่ะ พ c h a ช n e l ฉลองครบรอบ5ปีให้คุณรุ้นรับโชคใหญ่หน้าจอกักบแคมเปญพิเศษคืนกำไรสู่คุณผู้ชมเฮชพ Big ติกหมกับของรางวัลสมนาคุณสุดพิเศษทุกวันมูลค่ากว่า0 0 0 0บาทรับชมได้ง่ายเพียงคุณติดตามรับชมรายการของท่างสถานีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่1ถึง๓สิางสาคมนี้จากนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือพิมพ์ H อชและเครื่องหมายบวกส่ง SMS มาที่44642787 และของรางวัลประจำวันนี้ได้แก่ฟาริสบายนาริสผู้สัางนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นรวมมูลค่า1 2 0 0 0บาทติดตามรายละเอียดได้ในรายการต่างๆของทางสถานีหรือที่ w w w ไ hpl.co.th และที่ Facebook Hell Club Channel <Channel. S 2> ขอบคุณนะครับคุณลงสำหรับเงินประกันสุขภาพสำหรับเรื่องส่วนรดก็เฟดมากลดมากประกันตามเฟตประกันสุขภาพจากสิงมั่นคงหนึ <Hey! S 1> <15 96. S 2> ่้าเก้เวทีแห่งเสียงเพลงเวทีแห่งศิลปวัฒนธรรม มอรเวทีหาดฝันวันนี้เวทีไทยคืนจอมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่สถานีของคนไทย2 4ชั่วโมง สถานีเวทีไทยติดตามรับชมได้ทางจานดาวเทียมเวทีแลยรู้สี่ทุ่โชุ่ีทั่วประเทศและสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามีผลิตภัณหารเสริมพัญพืชอัลฟามิยวมาแนะนำครับอัลฟามียวเป็นนวัตรกรรมของผลิตภัณาหารสุขภาพที่ผลิตจากวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติ สารอาหารในอัลฟามิลที่สำคัญคือโพลีแซคคาไรด์เตปไทยหรือเรียกว่าอัลฟาพีเอสพีด้วยความร่วมมือของสำนักง,ง,งานนวัตกรรมแห่งชาติสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับบริษัทแมคโครฟู้ดเทคจำกัดได้ร่วมกันทำการวิจัยและค้นพบว,ว่าการนำเมล็ดข้าวของไทยมาผ่านกระบวนการผลิตที่คิดค้นขึ้นมาใหม่เรียกว่าเมคานิคอไฮโดรลิซิสจนได้สารอาหารที่มีประโยชน์สูงสุดแก่ร่างกายนั่นคืออัลฟาพีเอสพี โดยปกติเซลในส่วนต่างๆของร่างกายเมื่อได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแกนกลางของเซลล์หรือไมโตคอนเดียก็จะสร้างพลังงานของเซลล์และออกซิเจนไปสู่กระแสะเลือดแต่เมื่อเซลลโดนโจมตีจากสารพิษไวรัสหรืออายุที่เพิ่มมากขึ้นจะทําให้ความสามารถของเซลล์ลดลงทําให้เซลล์เสื่อมสภาพไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองได้ก็จะทําให้ร่างกายเจ็บป่วยและอ่อนแอลงอัลฟามิลเป็นอาหารที่เหมาะสมกับเซลลเพราะอัลฟาพีเอสพีในอัลฟามิล จะให้สารอาหารครบถ้วนตามที่เซลล์ต้องการทั้งยังเข้าสู่แกนกลางของเซลล์หรือไมโตคอนเดรียได้โดยตรงจะทําให้การฟื้นฟูสภาพของเซลล์กลับคืนสู่เซลล์ที่แข็งแรงและเมื่อรับประทานอัลฟามิวเป็นประจำจะได้รับประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชะลอความเสื่อมของเซลล์ชะลอความแก่และริ้วรอยก่อนวัยเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบทางเดินอาหารทําให้ร่างกายดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นช่วยระดับน้ําตาลในเลือดให้ปกติลดการสะสมของสารพิษและอนุมูลอิสระในร่างกาย นอกจากประโยชน์ดังกล่าวแล้ว ule, อัลฟามิลยังช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รู้สึกอ่อนเพลียผู้ที่มีปัญหาในการนอนหลับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารผู้ป่วยท้องร่วงท้องเดินอาหารเป็นพิษผู้ที่มีปัญหาการควบคุมน้ําตาลผู้ป่วยที่พักฟื้นหลังผ่าตัดผู้ที่มีปัญหาภูมิแพ้อัลฟามิลอาหารเสริมพัญญพืชที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ติดต่อสั่งซื้ออัลฟ่ามิลกับเราได้ที่024529122ในะราคา1ถุงบรรจุ6 2ราคาเพียง890บาทแต่พิเศษเพียงโทรสั่งซื้อ2ถุงบรรจุ1 2 0ซองราคาเพียง1,700บาทสุขภาพดีราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ ของเฮลที้ช็อตแค t นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็อยากจะมีหุ่นที่ผอมเพรียวกระชับนะคะไม,ม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสมัยนี้ปัจจุบันนี้หลายๆคนจะเห็นแล้วว่าโอ้โหเด็กรุ่นใหม่นะคะหุ่นผอมเพรียวมากแต่บางคนก็ไม่ได้นะก็บางคนก็อ้วนหรือบางทีก็เผลอตัวเผลอใจไปทานอาหารมาแล้วก็อยากจะลดน้ำหนัก แต่ว่าใช้วิธีลดน้ําหนักเนี่ยบางทีตอนนี้นะคะก็มีหลายตัวมากเลยเลยที่เป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นยาที่ช่วยลดน้ําหนักแต่บางทีกินแล้วก็ไม่ได้ผลปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วันนี้เรามีเรื่องราวของการทําให้หุ่นผอมเพรียวกระชับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเป็นสมุนไพรไทยที่น่าสนใจแล้วก็เห็นผลด้วยนะคะและตอนนี้อาจารย์ที่จะมาให้คําแนะนําแล้วก็บอกถึงเรื่องราวประโยชน์นั่นก็คืออาจารย์มงคลศิลปุญเย็นประธานมุทิการแพทย์ทางเลือกเพื่อมะเร็งค่ะสว,ส,สวัสดีค่ะคสวัสดีครับ เอาละค่ะวันนี้เชื่อว่าปัจจุบันนี้นะคะนอกเหนือจากพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นตัวช่วยคือเรื่องความขาวบ้างเรื่องคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอันหนึ่งที่ฮิตมากๆคือลดน้ําหนักนะคะมีหลายอย่างออกมาเยอะมากๆแต่บางทีบางอย่างกินแล้วก็ไม่ได้ผลหรือบางทีบางอย่างกินแล้วก็ไม่ปลอดภัยแต่วันนี้อย่างที่บอกลรารการเรานะคะเน้นในเรื่องของสมุนไพรสมุนไพรอาจารย์ได้คิดค้นสูตรเหล่านี้มาด้วยตัวเองใช่ไหมครับ คือปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ใช่ค่ะ,ละหลายๆคนนะ,ค,ะคุมไม่อยู่ เป็แต้มมันคุมยังไงก็ไม่ได้หลายคนดูแลสุขภาพอย่างดีนะะแต่ปล่อยให้น้ำหนักเกินมันก็เป็นการทำลายสุขภาพอยู่แล้วการที่มีน้ำหนักพอดีเนี่ยจะทำให้สุขภาพดีทำอะไรก็ง่ายจะวิ่งจะนอนจะเดินจะกินจะออกกำลังกายจะทำงานทุกอย่างจะดีหมดเสื้อผ้ามันก็ดูสวยหรอกันไปหมดใช่ไหมคะ แล้วมันก็สบายตัวสบายสุขภาพสบายสุขภาพคือไม่ต้องเปลืองยาในการรักษาไม่ต้องป่วยบ่อยเพราะว่าพออ้วนแล้วปุ๊บโรคที่ตามมานี่มาเป็นขบวนเลยนะขยกทับมาช